สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy On Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่สระน้ำมรกตฮะก็ผมก็มาเจอกับคุณตาคุณยายสองท่านเนี่ยเขากำลังทำท่าทำทางเหมือนกำลังหาปลาหรืออะไรสักอย่างครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าคุณตาคุณยายสองท่านนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ตอนนี้ฮะผมอยู่ที่สระขุนน้ำมรกตแม่สายเชียงรายครับผมได้เจอผู้ใหญ่สองท่านกำลังทำอะไรกันอยู่สักอย่างหนึ่งครับคล้ายๆกับการหาปลาเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าฮะ
เอาเตาเอาเตา
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะครับ
เตา
เอาเตาเหรอฮะเตาคืออะไรอ่ะเตาหรือเปล่า
ครับ เนี่ยเตาเตา
เตาใช่ไหมอ๋อมันคือสาหร่ายใช่ไหม
อืม เออใส่ลายอ่ะ
สาหร่ายน้ำจืดใช่ไหมฮะโอ้ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ใส่ลายน้ำจืด
อ๋อนี่คือสาหร่ายน้ำจืดใช่ไหม
ใช่
เอาไปทำอะไรกันครับเตาเนี่ย
เอาไปกินดิ
ฮะไปกินได้เหรอ
ไล่เลย
ไปทำยังไงกินครับผม
โอ้พริกเกลือจักไข่อะไรดิวใส่หอมโหด แล้ว
ใส่อะไรนะ
เกลือ
ใส่อะไรนะฮะ
พริก จักไข่
ตะไคร้ใช่ไหมตะไคร้ใช่ไหม
ใช่
โอเคอะไรอีก ใส่อะไรนะครับ
มาถามยายดิยาย
อ๋อถามยายดีกว่า <laughs> ยายบอกถามยายดีกว่าฮะคุณยายครับเตาเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเอาไปทำอะไรกินนะฮะ
เอาไปยำกินเจ้า
เอาไปยำเหรอฮะยำนี่ใส่อะไรบ้างอ่ะ
ใส่บักเขือใส่ผักต้นหอมผักชี
มะเขือต้นหอมผักชีอะไรอีกครับ
ใช่แล้ว ใส่ข้าวโพดแล้วก็
ข้าวคั่ว
ชอบก็ พริกเกลือแล้วใส่แล้วก็ยำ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 เอาถุงชุบ
พริกเกลือ
ชุบมือก็บุบมืออีกก็กินเลยกินได้เลย
กินได้เลยเหรอสดๆเหรอไหนได้เยอะไหมอันนี้ได้เยอะไหมขอดูใกล้ๆหน่อยฮะ
สด
โอ้โหได้เยอะเลยอ่ะโอ้โหต้องเอาไปต้มอะไรก่อนไหมหรือกินดิบๆแบบนี้
ไม่ต้มไม่ต้มกินดิบๆแบบนี้แหละ
แบบนี้เลยเหรอเอา
แบบนี้เรายายก็กินทุกวันอันนี้อร่อย
กินทุกวันเหรอฮะอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยที่สุด
เขาเรียกอะไรยำเตาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ยำเตา
เป็นอาหารเหนือหรืออาหารไทยใหญ่ครับ
อาหารไทยใหญ่นี่จ้ะ
อาหารไทยใหญ่ใช่ไหมใส่สูตรเฉพาะที่บอกมาแค่เมื่อกี้ก็จบเลยถ่ายได้เลยกินได้เลย
จ้าจ้า จ้า จ้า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 
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเก็บกันได้แค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะครับที่สองตายายพากันมาเก็บได้แล้วฮะนี่ก็คือเตาหูเยอะเลยฮะผมเข้าใจว่าแบบโอ้มันพออิ่มสำหรับแบบเฮ้ยหนึ่งมื้อนี่สบายสบายเลยนะเนี่ยตรงนี้เนี่ยโอ้หนึ่งก้อนเนี่ยพออิ่มเลยนะคุณผู้ชมใส่เครื่องปรุงที่บอกมานั่นแหละแค่นั้นก็รับประทานได้แล้วครับ แถวบ้านคุณผู้ชมรับประทานเจ้าเตานี้กันไหมครับหรือว่าแถวบ้านคุณผู้ชมเรียกว่าอะไรฮะลองคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันดูครับหรือว่ามีสูตรอาหารที่น่าสนใจไปกว่านี้ฮะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับเราได้ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy On Tour ครับสวัสดีครับ